ครับ
เขาก็รวมเป็นสักขีพยานนี่แหละ
โอเคครับหนึ่งสองสาม ทีจ้าหนึ่งสองสามรอยยิ้มครับพ่อมองกล้องเลยครับ รูปเลยครับ โอเคครับ
เห็นยังล่ะ เห็นเพชรใหญ่บ่ เหลี่ยมยำยำนี่
ค่ะ ต่อไปนะคะ น้องบอยก็จะได้สวมสร้อยคอทองคำให้กับน้องเฟิร์นค่ะ
เส้นเก่าๆมาด้วยไหมล่ะน้องบอย เส้นเก่าๆที่ไม่ใช้ที่บ้านน่ะนะ เก่าๆก็เอาทองคำมันนะ
ค่ะน้องบอยพร้อมแล้วนะคะอ่าสวมสร้อยคอให้กับน้องเฟิร์นได้เลยค่ะ อ่าขอเสียงทุกท่านปรบมือด้วยค่ะ
เจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวเอามาคล้องข้างหน้าเนี่ยเอามาคล้องข้างหน้าเดินมาคล้องข้างหน้าอ่าโอเค เจ้าสาวเจ้าสาวรับรับรับไหว้รับไหว้รับไหว้ ค้างไว้นะครับค้างไว้นิดนึง
ไหว้ค้างไว้นะคะ
มองหน้ากัน โอเคครับ
ลำดับต่อไปนะคะ น้องเฟิร์นนะคะ จะได้ไหว้ขอบคุณน้องบอยนะคะ อ่าเริ่มใหม่นะคะ สวมไว้เลยนะคะ
เอามา
เป็นเครื่องประดับที่สวยงามที่สุดเลยนะคะสำหรับวันนี้ ทองคำ ค่ะน้องเฟิร์นไหว้ขอบคุณน้องบอยนะคะ อ่าน้องบอย ไหว้ไหว้ลงที่ตักค่ะ
เซ็ตมาเนี่ย
ค่ะ
เอามือลูบ
น้องบอยก็ รูปตักค่ะค้างก่อนนะคะค่อยๆค่ะ
แล้วตอนตอนไหนหอมแก้มอ่ะ
ยังค่ะยังไม่ถึงค่ะใจเย็นๆค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องนิดนึงไปแล้วเดี๋ยวมองกล้องครับเดี๋ยวมองกล้องนิดนึงครับมองกล้องเดี๋ยวมองกล้องครับเจ้าสาวครับโอเค
คุณแม่ยังไม่มอบให้
ขอขอเจ้าสาวไหว้ที่
อ่าไหว้ที่อกค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ลูก
เจ้าบ่าวครับมือครับมือสองมือเลยสองมือ
สองมือเลย
ค่ะ อกค่ะ
เออ